หลังนี้ประมาณราคากี่แสนครับ
259,900
เล็งไว้แล้วเล็งไว้แล้วครับ เส้นทางระยองเนี่ยมีบ้านน็อคดาวน์ให้เลือกหลายที่เหมือนกันนะ ตรงนี้เราขับรถผ่านครั้งก่อนนะครับ แต่เห็นป้ายคือ สงวนลิขสิทธิ์ในการถ่ายภาพนะครับ ก็เลยไม่กล้าเข้าไปดู อยากจะรู้ราคาแล้วก็ลักษณะของตัวบ้านนะครับ ขออนุญาตนะครับ ก็ได้รับอนุญาตให้มาถ่ายทำได้เนาะอันนี้ก็เป็นบ้านน็อคดาวน์อีกที่หนึ่งที่คิดว่า ต้องมีอะไรดีนะครับ ชื่อที่นี่คือบ้านดิบบ้านดี <laughs> ตัวชื่อก็บอกครับบ้านดิบบ้านดีระยองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเนาะว่ายังไงบ้างครับ วางเรียงรายกำลังขึ้นโครงสร้าง แล้วก็รอเตรียมส่งก็มี คือ location ดีมากท่านผู้ชม ตรงนี้มันจะเป็นเส้นผ่านของถนนผู้ชมแวะผ่านไปผ่านมาก็มาดู ขอดูบ้านได้ไหมครับสวัสดีครับ สะดวกไหมครับ ขอดูบ้านนิดนึง
ได้ได้
ขึ้นบนบ้านก็ได้เนาะขออนุญาตถอดรองเท้าถอดรองเท้า
คือบ้านดิบบ้านดีระยองค่ะของเรา
ครับ ก็เป็นบ้านดิบบ้านดีระยอง
ใช่ค่ะ
ผู้สร้างบ้านน็อคดาวน์ในหลาย ๆ ดีไซน์บ้าน เราขับมาจากระยองไม่ไกลครับ ถ้าจะไปตรงไทยวัสดุระยอง
ใช่ค่ะ
ผ่านอยู่ทางซ้ายมือ สะดวกมากมาดูบ้านกันวันนี้ผมขับเลยไปแล้วเมื่อกี้
<laughs> ส่วนมากลูกค้าจะวิ่งเลยค่ะบางทีก็ถอยถอยกลับมา
<laughs> คือขับมาแล้วเล็งไว้แล้วครับ ไปปั๊มน้ำมันก่อนแล้วก็เห็นลูกค้ามาดูบ้านกันเยอะมากก็วนกลับมา ตอนนี้ซาแล้วนะ ชมบ้านได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ถ้าสนใจเริ่มเข้ามาเนี่ยคือเราจะต้องมีแฟ้ม
มีเดี๋ยว
เอกสาร ครับ
เอาแบบที่ใหญ่กว่านี้ให้ลูกค้าดูดีกว่า
ครับผมเนี่ยท่านผู้ชมจะมีป้ายคร่าวๆที่หน้าออฟฟิศ ให้ดูว่ามีบ้านกี่รูปแบบให้ดูนะ
ให้ลูกค้าเลือก อันนี้จะเป็นแบบโรงนาหลังเล็กกันนะคะ
โอ้ อยู่ข้างถนน <laughs> เอาเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันไหมเราเปลี่ยนมุมนิดนึงเพราะว่าตัวนี้เสียงดังมากครับ
อันนี้
เราเข้ามาข้างในกันเดี๋ยวมาคุยให้มันเป็นกิจจลักษณะนิดนึงท่านผู้ชม
เราก็ให้ลูกค้าเลือกแบบก่อนตามที่ลูกค้าอยากได้ก็คือแล้วแต่การใช้งานว่าบางคนจะมาแบบรีสอร์ทอย่างเงี้ยค่ะเราก็แนะนำที่เป็นแบบพวกโรงนาบ้าง
ครับ อ๋อครับ
หรือเป็นตัวบล็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้เยอะเยอะ
หนึ่งชั้นสองชั้นหรือการใช้งานของลูกค้า
มีหลายราคา
ใช่ค่ะแล้วแต่ลูกค้าเลือกก็คือ5คูณ3
ครับ
6คูณ3 7คูณ3อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อราคาเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่ครับเริ่มต้นขาย
อยู่ที่149,900ค่ะ ขึ้นอยู่กับโมเดลที่ลูกค้าเลือก
อ๋อ นำเสนอบ้านหลังไหนก่อนครับ
อ่า เป็นทรงอังกฤษค่ะ
โอ้สวยสวย
คือตอนนี้ยังไม่เสร็จ เหมือน
ครับ
ดูคร่าวๆตัวนี้จะเป็นขนาด5คูณ4.2ค่ะอยู่ที่259,900
ครับ เป็นตัวอย่างที่ยังสร้างไม่เสร็จ
ใช่ค่ะ
ขนาดกว้างคูณยาวเท่าไหร่ครับ
5คูณ4.2ค่ะ
อ๋อครับ
ตัวบ้านก็คือ3คูณ5ระเบียงเมตร20คูณ5คูณ 5เมตร
ออกมาเมตรกว่า
ใช่
ตัวบ้านคือจะมีห้องนอนหนึ่งห้องนอนและห้องน้ำ
ใช่
เหมือนมันจะมีช่องว่างตรงนี้ด้วย อ๋อหน้าห้องน้ำ
ใช่ค่ะ
แค่ระเบียงก็สวยแล้ว เราไปทำเป็นที่พักเป็นเหมือนผู้ประกอบการรีสอร์ทก็ได้นะแล้วปลูกต้นไม้เป็นสวนเนี่ยโอเคดูสไตล์บ้านท่านผู้ชม เนี่ยโครงสร้างสวยงามมาก โครงสร้างเป็นทำจากอะไรครับ
โครงสร้างจะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ค่ะ ข้างในจะมีฉนวนด้วยนะคะ 2นิ้วใช่ค่ะ
กันความร้อนในรอบบ้านเลย
ใช่
รอทำเพิ่มเติมอยู่
ยัง
แต่จะให้ดูภายในก่อนนะท่านผู้ชมนะด้านหน้ามีโคมไฟให้2ดวงนะครับ แล้วก็ตัวบ้านรูปทรงสไตล์อังกฤษเนาะอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
นี่เลยท่านผู้ชม ตัวด้านหน้ามีระเบียงยื่นออกมาประมาณเมตรกว่านะแล้วก็จากซ้ายไปขวานี่คืออยู่ที่
5 เมตร
6-5 เมตรลึกเข้าไปข้างในถ้า
4 ถ้าตัวบ้าน3
4ตัว
ระเบียงเมตร20
เป็น4 เมตรกว่าๆรวมระเบียงด้วย
ใช่ค่ะ
หน้าต่างสวยท่านผู้ชมเนี่ยวงกบขอบบัวนี่สวยมากเลย ก็เป็นโทนสีขาวแมทกันอ่ะไปดูข้างในกันท่านผู้ชมไปดูข้างในกัน นี่ขนาดยังสร้างไม่เสร็จครับเนี่ย ก็ขอบอกกันว่าพื้นรอช่างมาทำเพิ่มเติมอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
แต่เราจะให้ดูของ
ดูกระเบื้อง
รูปทรงของตัวบ้านท่านผู้ชมนะ จากเข้าห้องน้ำเนี่ยมันจะมีรับแสงรับลมได้เต็มที่ตรงนี้ นี่ครับอันนี้สวยดีส่วนห้องน้ำก็ขนาดประมาณเท่าไหร่ครับห้องน้ำ
1.6 คูณ 1.6 ค่ะ
ทำเป็นที่อาบน้ำได้ด้วยไหมครับเนี่ย
ได้ค่ะ
นี่ห้องน้ำก็โอเคท่านผู้ชม
ก็จะมีสุขภัณฑ์ให้พร้อมค่ะ
ตัวห้องน้ำเดี๋ยวยังไงช่างเขาก็รอคิวที่จะมาทำตรงนี้อยู่นะครับ ก็เป็น ห้องสุขาพร้อมอาบน้ำได้เลย แล้วก็ภายในบ้าน วางเตียงได้เนี่ยประมาณ6 ฟุตก็ได้นะคุณนะ
อ่า
นี่เลยท่านผู้ชม หลังคาโล่งๆเลยครับมันเป็นทรงจั่วนี่คือตัวบ้านหลังแรกที่เรียกว่าสไตล์อังกฤษนะครับ คีย์ชื่อว่าบ้านดิบบ้านดีระยอง Facebook ขึ้นมาเลยเราจะได้เห็นตัวอย่างบ้านที่หลายๆรูปแบบมากกว่าที่เราเห็นในที่นี่นะครับ แล้วก็ยังไงสนใจติดต่อที่เบอร์โทรมีจะติดต่อเบอร์อะไรครับ
0990090270
เบอร์โทรตามนี้แล้วก็ search คำว่าบ้านดิบบ้านดีระยองก็ขึ้นมาหาเพิ่มเติมได้เลยหลังนี้ประมาณราคากี่แสนครับ
259,900
ที่เราได้เห็นตรงนี้ไม่เป็นบ้านที่ช่างเขารอการก่อสร้างอยู่ อ่ะก็สำหรับ EP นี้คงจะให้ดูบ้านประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวไปติดตาม EP หน้าจะให้ดูบ้านหลังไหนไปชมกันต่อนะครับ